สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.เข้าติดตั้งและเปิดให้ใช้บริการเครื่องสื่อสารสาธารณะ หรือ TTRS ในศูนย์บริการประชาชน สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ทำเนียบรัฐบาล โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เป็นประธานการเปิดบริการถ่ายทอดการสื่อสารผ่านเครื่องบริการถ่ายทอดการสื่อสารสาธารณะ หรือตู้ TTRS สำหรับผู้พิการทางการได้ยิน ตู้ TTRS คือเครื่องบริการถ่ายทอดการสื่อสารสาธารณะที่ให้บริการแก่คนพิการทางการได้ยิน ผลิตขึ้นโดยศูนย์บริการถ่ายทอดการสื่อสารแห่งประเทศไทย ซึ่งได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกสทช.ตามแผนการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐาน และบริการเพื่อสังคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยร่วมมือกับมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ เพื่อให้ผู้พิการทางการได้ยิน สามารถเข้าถึงระบบสื่อสารสาธารณะ และการสื่อสารได้อย่างเข้าถึงผ่านล่ามภาษามือ การสนทนาผ่านตู้ TTRS สามารถทำได้โดยการยืนหน้าตู้ TTRS กดปุ่มบนหน้าจอเพื่อขอรับบริการและสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ผ่านหน้าจอ แจ้งชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ของผู้รับปลายทาง เจ้าหน้าที่จะเป็นสื่อกลางช่วยแปลภาษามือให้ผู้รับปลายทางเข้าใจด้วยการพูด
คนพิการ ในในอาเซียนในภูมิภาคเราเนี่ยจะมีอยู่ สาม ประเทศที่ที่มีระบบ TTRS นะครับ คือ มีญี่ปุ่น มีเกาหลี แล้วก็มีประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยนี่ก็ถือเป็นเป็น role model ของของ งานประเภทนี้นะครับ
ตู้ TTRS นี้เป็นตู้รุ่นใหม่ที่มีการพัฒนาโดยเพิ่มฟีเจอร์หรือฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ให้คนพิการทางการได้ยินใช้บริการสะดวกมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นช่องเสียบบัตรประชาชน เพื่อลดระยะเวลาในการให้ข้อมูลส่วนตัวกับล่ามภาษามือ เพิ่มกล้องเป็นสองตัว คือกล้องบนสำหรับผู้ใช้บริการที่มีความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรขึ้นไป และกล้องล่างสำหรับผู้ที่มีความสูงน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร มีแป้นพิมพ์เพื่อความสะดวกในการพิมพ์ข้อความ และเพิ่มหูโทรศัพท์เพื่อความเป็นส่วนตัวในการใช้บริการแบบ วี อาร์ ไอ คือผู้พิการทางการได้ยิน และคนที่มีการได้ยินยืนอยู่ด้วยกันที่หน้าตู้ TTRS เพื่อให้ล่ามภาษามือแปลข้อความ โดยขณะนี้มีการติดตั้งตู้ TTRS จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตู้ทั่วประเทศ และ ห้าสิบ ตู้ในกรุงเทพมหานคร กระจายในสถานศึกษา สถานที่ราชการ สถานีขนส่งมวลชน ห้างสรรพสินค้า และสมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย ทั้งนี้ประชาชนยังสามารถใช้ตู้ TTRS ที่ติดตั้งในศูนย์บริการประชาชน เป็นช่องทางในการร้องทุกข์ ร้องเรียน ขอความเป็นธรรม และขอความช่วยเหลือต่อนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้ประชาชนอย่างตรงจุด และมีประสิทธิภาพต่อไป